สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะปูเป้จะมาถามแล้วก็มาเล่าถึงการฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะคะกับเพื่อนๆนะ ก่อนหน้านี้นะคะ ปูเป้ได้รับก่อนที่จะได้รับวัคซีนโมเดอร์นานะปูเป้ได้ฉีดซีโนฟาร์มนะคะสองเข็ม เข็มแรกที่ปูเป้ไปฉีดนะก็ประมาณวันที่ ก่อนนะวันที่ยี่สิบสามเดือนแปดนะคะยี่สิบสามเดือนแปดแล้วก็เข็มที่สองนะคะก็สิบสามเดือนเก้านะคะเพื่อนๆเป็นเป็นวัคซีนที่ ได้จากคัดสรรจากอบจสมุทรปราการนะคะแล้วก็จริงๆแล้วว่าปูเป้ก็ไม่ได้อยากฉีดนะเพื่อนๆแต่ด้วยหน้าที่นะคะ ที่ต้องทำเพราะว่าทำงาน กับบริษัทนะคะบริษัทต้องให้พนักงานนั้นฉีดนะคะ ปูเป้คิดว่าเอ่อการฉีดซีโนฟาร์มมาน่ะมันไม่มีผลอะไรนะคะไม่มีผลข้างเคียงอะไรกับปูเป้นะคะและปูเป้ก็คิดว่าอยากจะหยุดที่เข็มสองเท่านั้นนะ แต่ด้วยภาวะที่ เจ้าโควิดมันไม่ยอมลดลาวาศอกกับเราง่ายๆนะคะมันก็เกิดเป็นโอไมครอนมาอีกใช่ไหมคะจนทำให้คนเนี้ยกลับมาติดเชื้อเพิ่มขึ้น บริษัทเลย ให้พนักงานไปฉีดเข็มสาม จริงๆแล้วว่าปูเป้ก็ไม่ได้แบบเออคือถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันน่ะ ใส่หน้ากากป้องกันและก็ดูแลตัวเองอ่ะก็ได้นะคะเป้ก็ไม่อยากจะฉีดเลยกำลังคิดอยู่ว่า ฉีดดีไม่ฉีดดีก็ได้ไปลงทะเบียนฉีดกับอบจสมุทรปราการอีกแล้วนะคะได้เป็นวัคซีนโมเดอร์นาเป้ไปฉีดมาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะคะที่ผ่านมา คลิปนี้ปูเป้ ทำอัดคลิปเนี่ยวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อาการอาการที่ฉีดโมเดอร์นานะวันที่ไปฉีดอ่ะคือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะคะ ได้ฉีดคิว ตอนเที่ยงแต่ว่าปูเป้ไปผิดเวลานะคะเขาก็เลยฉีดเก็บตกให้ก็คือหลังจากบ่ายอ่าบ่ายสามโมงครึ่งไปแล้วนะ เวลาเข้าไปฉีดนะคะก็ เราเป็นคนกลัวเข็มเนาะ ก็บอกหมอนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กลัวเข็มนะบอกหมอไปนะคะว่ากลัวเข็มนะคะซึ่งอุณหภูมิที่ปูเป้วัดก่อนจะเข้าปกตินะแต่พอปูเป้จะไปเจอเข็มอ่ะ มือมันจะเย็นแล้วมันทำให้อุณหภูมิมันลดลงเหลือสามสิบห้านะคะจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเป็นคนกลัวเข็มเหงื่อนี่แตกมือเต็มเลยนะคะ เขาก็บอกหมอไปนะว่ากลัวเข็มนะคะ พอเข้าไปฉีดหมอก็ฉีดก็มือเบานะคะจนแบบเราก็ ไม่ค่อยรู้สึกเจ็บหรอกนะคะเพราะว่าหมอเขาจะเบามือเพราะหลังจากนั้นปูเป้ก็นั่งสังเกตอาการสามสิบนาที หลังจาก นั่งไปสักพักเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็เอาน้ำขึ้นมาจิบบ้างบรรเทาอาการตื่นเต้นนะคะจากการ กลัวเข็มนั่นเองนะคะหลังจากสามสิบนาทีแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ ก็พากันกลับบ้านนั่นเองนะคะวันนั้นไปฉีดมีเพื่อนไปฉีดด้วยนะคะแล้วก็ พากันกลับบ้าน แต่ก็ระหว่างเดินทางก็ยังไม่มีอาการใดๆนะคะ พอกลับมาถึงบ้านนะคะประมาณหกโมงเย็นได้นะ เริ่มนะคะพอเริ่มแบบรู้สึกปวดหัวนะคะแล้วก็มีไข้ขึ้นนะมีไข้เล็กน้อยพอตกกลางดึกอะไข้เริ่มมาแล้วคะ เช้าวันต่อมาก็ต้องลางานเพราะไปทำงานไม่ได้นะคะ อาการของมันอ่ะจะรู้สึกแบบ ปวดแขนมากนะคะแล้วก็บวมด้วยนะ พอมาวันที่สาม อ๋อบวมบวมแดงด้วยไม่ก็ยังไม่พอใจมันนะคะก็ยกแขนไม่ขึ้นเลยจ้าแล้วก็ ลำบากมากอ่ะหลายหลายคนอาจจะไม่เป็นแต่บางคนก็เป็นนะคะแล้วก็พอวันที่สามเริ่มเริ่มปวดบริเวณใต้จักแร้นะตรงนี้นะคะ ก็ ก็รู้สึกปวดอะค่ะแล้วก็จะเริ่มคันคันบริเวณตรงนี้ด้วยตรงที่ไปฉีดมานะคะ นั่นแหละค่ะก็เป้ก็ได้ไปฉีด เข็มสามเราก็จะได้ เราได้ใบเซอร์นี้มานะนี่นะคะเข็มสามนะคะ ก็เป็นอันครบนะคะเสร็จพิธีนะคะ ถ้าจะให้ฉีดเข็มสี่อีกเป้คงไม่ฉีดแล้วล่ะค่ะ <laughs> พอกันทีนะคะเพราะว่าอาการข้างเคียงของโมเดอร์นานั้นเป้ก็อยากจะมาทำคลิป เล่าให้ฟังแล้วก็มาถามผู้รู้ด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่ฉีดมาจนณบัดนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์น่ะเป้รู้สึกเหนื่อยนะคะหายใจเหนื่อยมาก เมื่อก่อนใช้แมสผ้าปิดจมูกอะค่ะหายใจสบายอยู่นะแต่พอไปฉีดโมเดอร์นาเนี่ยต้องใช้ไอ้เจ้าผ้าหน้ากากอนามัยผ้ากระดาษอะค่ะ ขนาดใช้หน้ากากอนามัยผ้ากระดาษแล้วยังหายใจรู้สึกแบบ เหนื่อยอะค่ะ หายใจไม่อิ่มนะ แล้วก็มีอาการแบบเจ็บจี๊ดที่หัวใจนะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ตอนนี้ Pupe ยังไม่ได้ไปหาหมอนะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าอาการมันจะทุเลาลงนะคะ Pupe ก็รอดูอยู่นะ หรือว่าจะไปหาหมอดีนะ เดี๋ยวกลัวหมอจะบอกว่าอุปทานไป เพราะว่ามีน้องอยู่คนนึงก็เป็นเหมือนกัน แล้วเขาไปหาหมอ หมอเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะ ก็ไม่รู้จะยังไง เพราะว่าที่ทำงานอะอาการแบบนี้เป็นเหมือนกันสี่คนโดยในผู้หญิงนะคะ ผู้ชายไม่เห็นจะเป็นนะคะ <coughs> นั่นแหละค่ะ เราก็จะเจ็บกล้ามเนื้อ เอ่อ เจ็บหัวใจเหนื่อยหอบนะ นั่นแหละ แล้วก็จะมีอาการท้องเสีย แต่อาการท้องเสียเนี่ยหายไปภายในห้าวันนะคะเพื่อนๆ และอาการต่อมาที่ Pupe ยังเป็นอยู่ก็คือปวดหัวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ปวดตรงนี้มากเลย ปวดตลอด ตอนนี้ก็ยังไม่หาย แล้วก็กินยาทุกวันเลยนะคะ เพื่อลดอาการปวดนั่นเองนะคะ เอ่อ แล้วก็มันพอจะมีแบบ เป้เป็นอากาศเป็นภูมิแพ้อากาศอยู่แล้ว มันทำให้ Pupe นั้นภูมิภูมิแพ้เป็นง่ายกว่าเดิม อันนี้ Pupe ไม่ได้อุปทาน เพราะว่าอาการภูมิแพ้มันอยู่กับ Pupe มาตั้งนานแล้ว Pupe รู้นะคะว่าเอ่ออันไหนแพ้มากแพ้น้อยอันนี้นะคะ คือหลังจากฉีดโมเดอร์นามา Pupe ก็ไม่ค่อยโอเคกับร่างกายสักเท่าไหร่ อ่า เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไปฉีดโมเดอร์นามาแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะ บอก Pupe บ้างนะ ว่าเออควรจะทำตัวอย่างไร แต่สำหรับน้ำอุ่นนั้นน่ะ ก็ทานน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วกินยาร่วมด้วย สำหรับคลิปนี้ Pupe ก็มาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ ก็หวังจะเป็นคลิปหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆนั้นตัดสินใจไปฉีดโมเดอร์นาหรือไม่ฉีดนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ดุลพินิจค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวและก็ร่างกายส่วนตัวของ Pupe ที่ไปฉีดโมเดอร์นามาเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ Pupe ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ